ついたこの手がトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開きたいのにまだ怖いんだ。
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรา COCKTAIL อ่า ในวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องที่เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของพี่พิมรี่พายที่ได้ยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือเด็กๆและชาวบ้านในหมู่บ้านแม่เกิบนะครับ หมู่บ้านแม่เกิบเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านที่ลักษณะอยู่บนดอยนะครับ ซึ่งการเดินทางไปหมู่บ้านเนี่ยทุลักทุเลและยากลำบากมากนะครับ ทำให้ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงหมู่บ้านนี้ ทำให้ชาวบ้านและเด็กๆไม่มีไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าและแสงสว่างใช้นะครับ ซึ่งจากคลิปใน YouTube ที่พี่พิมรี่พายได้ลงในช anel ของตัวเองนะครับ ก็ได้เห็นว่าการเดินทางไปหมู่บ้านแม่เกิบเนี่ยมันลำบากกว่าที่จะถึงตัวหมู่บ้าน ซึ่งบนดอยหมู่บ้านแม่เกิบมีครูอยู่คนหนึ่งนะครับ ชื่อครูเจตที่คอยดูแลเด็กๆและให้ความรู้เด็กๆนะครับ ซึ่งครูเจตก็ได้คุยกับทีมงานของพี่พิมรี่พายว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีเด็กๆประมาณเกือบสี่สิบคนนะครับ และเด็กๆทุกคนเนี่ยเรียนยังไม่ถึงชั้นม.ต้นเลยนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่าจะเรียนไปเพื่ออะไร เพราะไม่มีความฝัน และไม่มีการที่จะแนะแนวถึงความรู้ที่จะให้เด็กๆได้รับรู้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าเข้ามาใช้ ไม่สามารถที่ให้เด็กๆได้รู้ได้ดูถึงเทคโนโลยีต่างๆในสังคมนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เพราะขาดสื่อในการเรียนการสอนไม่มีแรงผลักดันให้กับเด็กๆ ทำให้เด็กๆเนี่ยไม่มีความฝันนะครับ ว่าในอนาคตเขาอยากโตขึ้นไปเป็นอะไรในการใช้ชีวิตในอนาคตนะครับ และครูเจตยังได้บอกอีกว่าที่นี่หนูคืออาหารชั้นเลิศที่พวกเขากินกันเกือบทุกมื้อเลยนะครับ ซึ่งจากในคลิปเราจะเห็นได้ว่าคนในหมู่บ้านบางคนยังไม่เคยกินและยังไม่เคยรู้จักไข่เจียวเลยนะครับ ซึ่งไข่เจียวเนี่ยในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยก็คือสิ่งที่ง่ายที่สุดในการเอามาปรุงอาหารนะครับ คือเราสามารถทำกินกันง่ายๆได้เลย แต่คนบนดอยยังไม่รู้จักคำว่าไข่เจียวเลยนะครับ อืม เวลาอาบน้ำพวกเขาก็อาบไปทั้งเสื้อผ้านะครับ อาบไปด้วยแล้วก็ซักไปในตัวเลย ก็คืออาบไปแล้วแล้วก็ซักขยี้ขยี้อะไรแบบเนี้ยในตัวเลยนะครับ อืม เด็กๆก็ไม่มีรองเท้าดีๆใส่ ผู้ที่มีก็ชำรุดและขาด แต่ก็ยังเอาเชือกมาผูก เพื่อที่จะให้สามารถใช้งานได้ต่อไปนะครับ อืม ซึ่งคนที่เนี่ยหนึ่งทุ่มเขาก็นอนกันแล้วนะครับ ใช่ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไร ในคลิป ซึ่งตอนแรกพี่พิมรี่พายจะซื้อแค่พวกปลากระป๋องกับมาม่าให้นะครับ แต่พอพี่พิมรี่พายได้เข้าไปเห็นถึงความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านแม่เกิบนะครับ ก็รู้สึกอยากช่วยเหลือในทุกๆด้านที่พี่เขาพอช่วยได้นะครับ อ่า สิ่งแรกที่พี่เขาต้องการก็คือไฟฟ้าที่สร้างมาจากโซลาร์เซลล์ ซึ่งโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเป็นแผ่นแผ่นหนึ่งแผ่นแผ่นหนึ่งที่เป็นพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าและไปเก็บในตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าได้จากแสงของพระอาทิตย์ที่ตกกระทบถึงแผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวโซลาร์เซลล์ก็แปลงพลังงานความร้อนตรงเนี้ยให้ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วเก็บในโซลาร์เซลล์อ่าทีนี้ ในแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถเก็บจุไฟฟ้าและนำมาใช้ในตอนกลางคืนได้ โอเคทีนี้เราก็มีไฟฟ้าใช้ในตอนกลางคืนแล้วนี่คือสิ่งที่พี่พิมรี่พายคิดนะครับตอนแรก แล้วก็ยังมีอีกอย่างก็คือทีวีอ่าพอเราได้ไฟฟ้าแล้วเราก็ต้องมีทีวีถูกไหมครับอ่าพอเรามีทีวีเราก็สามารถใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่เราใช้ของโซลาร์เซลล์ได้แล้วทีนี้เราก็สามารถมีสื่อในการเรียนการสอน ในการพัฒนาให้เด็กๆในหมู่บ้านได้รู้ว่าทีวีคืออะไรการศึกษาในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่าก็เด็กๆสามารถค้นหา search ดูผ่านทีวีได้นะครับอ่าทีนี้ซึ่งที่พี่พิมรี่พายได้ทำแบบนี้นะครับก็เพราะว่าอยากให้เด็กๆทุกคนอ่ะได้มีความฝัน ได้รับถึงโอกาสนะครับอ่าซึ่งพี่พิมรี่พายเนี่ยได้คุยกับทางทีมงานว่าอยากช่วยเด็กๆและมีคำคำหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับที่พี่พิมรี่พายได้กล่าวไว้ก็คือว่าจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้นะครับซึ่งเนี่ยคือเราได้รับรู้ถึงความมุ่งมานะความตั้งใจของพี่เขาเลยนะครับว่าพี่เขาต้องการที่จะช่วยเหลือจากใจจริงๆนะครับ ตรงนี้ผมรู้สึกแบบว่าเคารพและนับถือพี่เขามากนะครับในความคิด ในความที่อยากช่วยเหลือโดยที่พี่เขาได้คุยกับทางทีมงานนะครับทางทีมงานก็บอกนะครับว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงอยู่ครับแต่พี่พิมรี่พายก็ ตอบว่าไม่เป็นไรครับพี่เขาต้องการที่จะช่วยจริงๆต้องการที่จะทำจริงๆ พี่พิมรี่พายจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเด็กๆทุกคนนะครับและตอนที่พี่พิมรี่พายเนี่ยได้มอบและให้ของขวัญเด็กๆมีประโยคนึง ที่ผมคิดว่ามันก็โดนใจเหมือนกันครับนั่นก็คือว่าด้านล่างมีวันเด็กได้ ด้านบนก็ต้องมีวันเด็กเหมือนกันครับและได้มอบของขวัญให้เด็กๆทุกคนในหมู่บ้านแม่เกิบนะครับนั่นก็คือไฟฟ้าและก็ทีวีเด็กๆทุกคนที่ได้อยู่ณตรงนั้นก็รู้สึกดีใจมากนะครับผมรับรู้ได้จากการดูในคลิปของพี่พิมรี่พายนะซึ่งผมเนี่ยได้ดีใจแทนเด็กๆในหมู่บ้านแม่เกิบทุกคนเลยนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายกย่องมากเลยนะครับเพราะมันเป็นการช่วยเหลือคนในสังคมไทยของเราด้วยกันมันทำให้สังคมไทยของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเลยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟัง คลิปในวันนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย
ついたこの手がトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開きたいのにまだ怖いんだ。